สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่แปลงเมลอนเนาะครับกับบ่ได้ เขามาถ่ายลายมือครับ ช่วงนี้ก็ กำลังผสมเกสรนะครับก็ให้น้องชายผู้เพิ่นได้อยู่บ้านนี่ได้ผสมเกสรให้นะครับการลุ้นว่าจะติดบ่พี่น้องเบิ่งใบที่ละครับไป ถ้าเปรียบเทียบกับมือผมนะครับถ้าเป็นใส่ใหญ่ๆ นี่คือใบของเขานะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ มันเป็นโล่งๆตาบ่นะครับก็เพราะว่าถอนไป ถอนถิ่มเกือบเคิงนะครับรุ่นแรกที่ลงไปถอนถิ่มเกือบเคิงเพราะว่าหยังนะครับ รอบนี้สามารถจัดการเพลี้ยได้นะครับ แต่นะครับพี่น้อง ปัญหาใหม่ก็คือนี่ครับ ใบหงิกใบงอเขาจั่งซี้นะครับนี่คือลักษณะของไวรัส นะครับจากการที่สอบถาม พี่ๆที่เพิ่นอยู่ในกลุ่มปลูกเมลอนเนาะเพิ่นก็บอกว่าต้องถอนถิ่มอย่างเดียวเดี๋ยวมันสิระบาดไปต้นอื่นนะครับ ก็ต้องจำใจถอนถิ่มครับพี่น้องถอนถิ่มมานี่ก็ ตอนแรกรอบแรกปลูกไปก็สิประมาณ40ต้นนะครับถอนไปก็น่าจะครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเมื่อกี้เราพี่น้องถอนแปลนเบิด <laughs> นี่ครับเพราะเขาลงใหม่เมื่อวานนี่ครับผมก็ปลูกใหม่รุ่นที่3อันนี้รุ่นที่2ครับ พี่น้อง โอ้ปลูกยากคักนะครับเด้อแต่ว่าก็ทดลองเบิ่งนะครับ เนาะจักสิได้ชิมบ่เนาะรอบนี้เนาะก็ว่าบ่เป็นล่ะครับแนวเฮาก็บ่ได้ไปใส่สารเคมีอิหยังที่เป็น มาจัดการโดยเฉพาะเนาะจัดการเพลี้ยก็ใส่แค่ น้ำมันพืชกับน้ำยาล้างจานนะครับส่วนไวรัสนี่บ่ได้มีหยังป้องกันครับเป็นผมก็ดกถิ่มอย่างเดียวเนี่ยต้นนี้สงสัยสิได้ดกอีกครับ <laughs> มันสิถอนบ่ซุต้นบ่เนาะพี่น้องครับมันโอ้ยก็เบิดความเว้าเนาะแต่ว่าก็ว่าเป็นล่ะครับทดลองเนาะครับเนาะนี่ครับเมื่อกี้นะครับห้อมแต่สิหงิกเขาอยู่ครับนี่ จักจังไดแต่ว่ากลับมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งให้เบิ่งครับว่าเป็นจังไดเนาะครับช่วงนี้เนาะสำหรับเมลอนอินทรีย์เฮา นะครับอินทรีย์ก็อาจจะบ่100%เนาะเพราะว่ามีการใส่ น้ำมันพืชกับสไลด์นะครับจัดการเพลี้ย แต่ว่านอกนั้นก็บ่ได้ใส่หยังนะครับปุ๋ยเคมีก็บ่ได้ใส่ ใส่ตั้งแต่ปุ๋ยหมักอินทรีย์สูตรหนึ่งก็คือสูตรที่หมักจากที่เป็นเปลือกรากของมันสำปะหลังแล้วก็มูลสัตว์นะครับที่มีเศษพืชมีพืชนำนี่สิผมเอิ้นสูตรหนึ่งนะครับ ผสมหลุมปลูกแล้วก็ใส่ที่เป็นสูตร2คือที่เป็นขี้หมูหมักเพียวๆที่เป็นมูลสัตว์หมักเพียวๆนี่สิเป็นสูตร2นะครับแค่นั้น พอเอาลงปลูกได้ประมาณ2สัปดาห์นะครับก็ใส่ ขี้หมูหมักอีกถ้วยหนึ่งนะครับต้นละถ้วยต้นละถ้วยรดน้ำนะครับ เบิ่งที่ละครับพี่น้องใบก็ถือว่า ลองเปรียบเทียบเบิ่งกับมือผมนะครับก็ นี่แหละครับ ที่แต่ว่ามันกินใบบ่ได้เนาะมันเป็นพวกใหม่กินผลนะครับ ก็ทารุ่นแล้วครับว่าจะติดผลบ่นะครับ นี่ครับก็ใส่เนี่ยครับ รดน้ำไปนะครับก็ บ่ยากนะครับมันบ่คือปุ๋ยเคมีเพราะปุ๋ยเคมีอันนี้ถ้าเราใส่ปุ๊บนะครับเราต้อง อาจจะต้องใส่สปริงเกอร์เพื่อจั่งสิละลายนะครับหรือถ้าเราปล่อยมากับระบบน้ำมันก็โอเคแต่ว่าถ้าเราหว่านนี่มันต้องเฮ็ดให้ละลายนะครับแต่ว่าถ้าใส่ปุ๋ยอินทรีย์นี่ผมก็ใส่ สายยางรดนะครับเพิ่นก็สิ ปลดปล่อยธาตุอาหารลงมาให้พืชเองนะครับบ่ต้องห่วงเรื่องว่าพืชจะสามารถนำไปใช้ได้บ่นะครับ ก็เบิ่งจากผลของการใส่นะครับนี่ฮะ แถมปิดท้ายอีกทีนึงครับ ขออนุญาตโปรโมทนะครับ สินค้านะครับ ปุ๋ยหมักสูตร B นะครับ ก็คือสูตรที่มีแต่มูลสัตว์เพียวๆ อันนี้ ตัวนี้เป็นขี้หมูนะครับ เป็นขี้หมูนะครับ ผ่านการหมักด้วยจุลินทรีย์ เอ้ย น้ำหมัก EM นะครับ จุลินทรีย์ EM นะครับ ผ่านการหมักเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานทันทีนะครับ เอาไปฮอดปุ๊บก็ฉีกถุงใส่ได้เลยนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถคอมเมนต์นะครับ เข้ามาสั่งซื้อได้นะครับ หรือว่าจะทักมาทางเฟซบุ๊กก็ได้นะครับเด้อ เฟซบุ๊กก็มีชื่อว่าภูวนัยจันทร์ส่องนะครับ หรือว่าจะทักมาคอมเมนต์ก็ได้ ถ้าเอาง่ายๆเนาะครับเนาะ ผมก็จะตอบเองนะครับ ถ้าพี่น้องที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อไปลองเบิ่งได้นะครับ นี่ครับ ผ่านการทดลองใช้มาแล้วนะครับ ที่คือก็เลยลองเฮ็ดลองเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง โอเคครับ กลับมาถ่ายให้ได้รับชมนะครับ พี่น้อง สำหรับเมลอนของเฮาเนาะ ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สำหรับ EP นี้ครับ